วันนี้ผมจะเอารถตาชานมาแต่งแรง มาดูกันนะครับว่ามันจะแรงหรือมันจะพัง กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ผมนะครับ DEFTV นะฮะว้าวก็ในวันนี้นะทุกคนผมจะมาโมรถอีกแล้วทุกคนอ่าจากคลิปที่แล้วนะผมบอกไปว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาโมรถตาชานนะครับ <laughs> หลายๆคนก็อาจจะงงนะครับว่ารถตาชานคือเอ้ยมันคือรถอะไรวะอะไรก็แบบ เฮ้ยมันมันทำไมเรียกว่ารถตาชานนะโอเคเดี๋ยวมาดูกันนี่นะฮะโอ้นี่คือรถตาชานนะครับเหลือแค่นี้แหละนี่เหลือแค่ body ส่วนบนนะครับอ่านอกนั้นก็คือหายไปหมดแล้วทุกคนก็รถตาชานนี้ก็เคยทำคลิปแล้วนะทุกคนนี่อ่าก็ตอนนั้นก็แรงๆเลยนะฮะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมใช้แค่ body นะครับผมไม่ได้แบบอ่ามาโมทั้งหมดนะฮะอ่าและในวันนี้เนี่ยผมจะมาโมทั้งหมดเลยนะครับในส่วนของห้องเครื่องแล้วก็แบบเพลทด้านล่างนะครับผมก็จะโมหมดเลยนะครับอ่าทางที่ดีเดี๋ยวผมจะทำให้มันเลี้ยวได้เลยแล้วกันนะ อืมมาดูกันนะครับว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าอืมจากการการดูแล้วเนี่ยผมน่าจะต้องโมเพลทแบบใหญ่เบิ่มๆเลยแหละดิเออสามารถเอาไอ้เนี่ยคุมได้แล้วก็หาที่ล็อกได้นะฮะอ่าก็ไม่น่าจะยากเกินความสามารถนะเดี๋ยวเราไปเริ่มการ modify กันเลยทุกคน Let's go เฮ้ยผมมองไปมองมารถจ่าก็มันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะเอ้ยจะพูดว่าไม่แรงไม่ได้นะครับมันแรงจนแบบสะบัดนะฮะนี่โอ้มอเตอร์เฮลิคอปเตอร์ครับทุกคนผมเลยคิดว่าหรือว่าผมจะใช้เจ้าตัวมอเตอร์ตัวนี้แต่ว่าช่วงหน้าเนี่ยผมจะเปลี่ยนเปลี่ยนใช้เป็นระบบ servo แทนทุกคนอ่ะมันจะได้ไม่สะบัดเหมือนคลิปของรถจ่านะฮะ เออเฮ้ยมันน่าจะใช้ได้นะเดี๋ยวผมถอดเอาเจ้าตัวห้องเครื่องของรถจ่าเลยแล้วกันนะฮะอ่ะแล้วก็ชุดหน้าเดี๋ยวจะใช้เป็น servo แทนโอเคน่าจะแจ่มทุกคนแต่ว่าผมจะต้องทำการ DIY เพจก่อนนะ อ่าแล้วผมจะต้องเปลี่ยนล้อด้วยทุกคนนี่ล้อของรถจ่าคือแบบกุยมาก <laughs> มันมันเล่นไม่ได้เลยนะเพราะว่ามันลื่นมากเลยเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนล้อด้วยอ่าเดี๋ยวเราจะใช้เป็นล้อโตเลยแล้วกันเฮ้ยดูทรงแล้วเราจะทำเป็นรถ drag เลยดีดีไหมทุกคนผมว่าถ้าทำเป็นรถ drag เลยอ่ะมันจะเฟี้ยวกว่านี้นะ อืมอืมช่องเราก็ถนัดเรื่องรถ drag ซะด้วยสิงั้นเดี๋ยว modify เป็นรถ drag เลยแล้วกัน <laughs> ไป ลุย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราได้เพจแล้วนะนี่อ่าหน้าตาของเพจขั้นตอนต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะตัดเพจนะครับทุกคนไป ตอนผมเหลาเหลาไปแม่งโอ้โหแตกเฉยดิแต่ไม่เป็นไรฮะเพราะว่ามันไม่ได้กินขนาดนั้นนะครับอืมก็สามารถใช้ได้เหมือนเดิมแข็งดีด้วย <laughs> ในขั้นตอนต่อไปคือเดี๋ยวผมจะทำการเจาะนะครับนี่อ่าเดี๋ยวจะทำการเจาะสี่รูนี่โดยใช้หัวแรงแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเจาะง่ายดีไปเดี๋ยวไปเจาะกันเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ว้าวโอ้โหโคตรเท่อะไปทุกคนเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่านะครับโอ้โหหน้าตาออกมาจะแปลกๆนิดนึงโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเล่นได้หรือเปล่าทุกคนถ้าเกิดว่ามันเล่นไม่ได้เดี๋ยวผมจะใส่มอเตอร์หนึ่งแปดศูนย์แทนนะครับเพราะว่าห้องเครื่องค่อนข้างจะมีปัญหานะเพราะว่าเฟืองมันน่าจะใหญ่เกินนะ
นานี้
ไปเดี๋ยวไปลองกันครับ มาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองวิ่งกันนะฮะมาดูกันว่าจะวิ่งได้ไหมเออ เทสฮะ เฮ้ยพอได้อยู่อ่ะลองวิ่งดิ
นานี้
โอ้โอ้อุ้ยได้อยู่ โอ้
โทรเลยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
โอเคถอด body เลยแล้วกันนี่ถอด body ออกก่อนนะ
บอดี้บอติดแน่เลย
โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนดีกว่าทุกคน
หินมันเยอะ
ถนนนี้ไม่น่ารอดนะหินเยอะกวดเยอะเปลี่ยนกันเลย มาทุกคนเราเปลี่ยนสนามแล้วเป็นสนามประจำนะครับ มาลองทดสอบดูว่าจะคือบอนะฮะ ไป let's go โคตรอื่นเลยทุกคน ไม่ค่อยแรงว่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนมอเตอร์เดี๋ยวทุกคนเปลี่ยนเป็นหนึ่งแปดศูนย์แล้วกัน นะครับโอ้โหไม่ได้ว่ะเล่นไม่ได้เลยเดี๋ยวเราไปแก้ไขแล้วก็เดี๋ยวมาวิ่งใหม่นะจ๊ะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมแก้มาเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ใส่หนึ่งแปดศูนย์แทนมาดูกันนะฮะว่าจะเล่นได้หรือเปล่าโอ้โห
นานี้
ดูดิ เหมือนรถกระป๋องอะ <laughs> รถโคตรน่ารักมาดูกันฮะ เนี่ยระบบ servo ไป let's go อุ้ย มันคือพุ่งจังสิ อุ้ยมันพุ่งว่ะ ทำไมมันพุ่งอย่างนั้นน่ะ อู้ เฟืองรูด โอ้โหคลิปนี้มันจะเป็นอย่างนี้เหรอครับโอ้โห อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อปิดแล้วเด้ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะผมปิดเลยนะเมื่อกี้โอ้แย่มากเดี๋ยวขอไปเอาเฟืองมาเปลี่ยนก่อนทุกคนมันผ่อนไม่ได้นะครับผมลองแล้วผมลองตั้งค่าดูแล้วมันก็ผ่อนไม่ได้เพราะมันไม่ใช่มอเตอร์แปลงถ่านนะลืมไปฉะนั้นแล้วกดก็คือ เต็มร้อยเต็มร้อยเลยไป let's go ประมาณนี้แหละ
Swagger down the street with your red lips and funky beat.
ประมาณนี้แหละ
You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
การ
One by one, billion by billion, they're holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
โอ้กากมากเลยลุงลุงชาญ เย่ ถือว่าคลิปนี้ไม่ประสบความสำเร็จนะฮะไม่แรงแต่ก็พอเล่นได้อยู่ถ้าใส่มอเตอร์เฮลิคอปเตอร์เหมือนเดิมเล่นได้อยู่น้อยนึงแต่ก็มันอาจจะไม่แรงเจอกันคลิปหน้าแล้วกันทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำให้มันแรงกว่าเดิมแล้วกันคลิปนี้ไปแล้วจ้ะ See you again next time.